สวัสดีครับผมสวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวย ที่กำลังติดตามรับชมรับฟังทางช่องอยู่นะครับอายินดีต้อนรับ ทุกท่านเข้าสู่ช่องนะครับผม วันที่เก้าพฤศจิกายนสองห้าหกเจ็ดนะฮะ อ่ะ เลข ไปออก ลาวสมดนะ หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งก็ไปลาวนะ วันที่แปดนี่ออกตัวไหนนะ ก็ไปออกลาวอีกนะ แม่มันออกดีจังนะเลขที่ให้ไป หกสามนะ ว่าแล้วก็ไปลาวตามเคยนะอ่ะตามชม เลขหลวงพ่อเก้าชุดบนนะ มาตัวไหน อ่ะก่อนจะชมเลขหลวงพ่อก็มาตาม อัปเดตหวย เอ็น สามกันซะก่อนนะ มาตัวไหนบ้างนะอันดับหนึ่งนะ วันที่เจ็ดนะ เจ็ดแปดเก้ามาเก้าร้อยห้าสิบ ใบแล้วนะเจ็ดแปดเก้าหกสี่แปดห้าแปดหนึ่งนะ เรามาดูวันที่เก้านะ วันที่เก้า แซงทางโค้งมาเลยนะเจ็ดแปดเก้ามาอยู่อันดับสามนะเจ็ดสามห้ามาอันดับหนึ่งเลย เจ็ดพันแปดร้อยเจ็ดสิบเก้าใบนะอ้าวระวังกระแสมาแรงแซงโค้งมา มามืดนะเจ็ดสามห้าเรามาดูวันที่เจ็ดว่า มันมีมาหรือไม่เจ็ดสามห้านะฮะ ไม่มีมานะไม่มีสักตัวเลยนะอันดับที่ หนึ่งถึงสิบนี่ไม่มีเจ็ดสามห้านะ แต่ว่า มันมามืดนะ เจ็ดสามห้า ไอ้แปดหกสี่ก็ตกไปเลยนะ แต่ว่าเจ็ดแปดเก้านี่ตัวที่มาแรงอันดับหนึ่งก็ยังมาอยู่อันดับสามอยู่นะ หนึ่งสี่เจ็ดก็มาแรงนะอ้าวแปดพันแล้วนะครับผม แปดพันแล้วอันดับที่เก้าร้อยนะ หนึ่งสามสองนะมาที่สองร้อยแปดใบนะอ่ะ ตัวไหนจะถูกนะครับผม มาตามชมเลขหลวงพ่อกันดีกว่านะฮะ หลวงพ่อเก้าชุดบนว่ายังไงนะฮะ หลวงพ่อวิ่งให้มาแล้วนะครับผม วิ่งหกกับเจ็ดนะตัวนี้งวดนี้นะหกกับเจ็ดตัวจับก็ศูนย์หนึ่งสองสามนะ หลวงพ่อบอกว่าจับง่ายๆจับไปเลยนะ จับหก หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสองหกสาม จับเจ็ด ถ้าจับเจ็ดนะ เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสองแล้วก็เจ็ดสาม อ่ะจัดหนักไปแล้วนะ หลวงพ่อจัดลอตเตอรี่มาสิบกว่าใบนะครับผม จัดมาแล้วที่ตัวไหนครับลอตเตอรี่สิบกว่าใบ หลวงพ่อบอกว่าเกือบจะถึงยี่สิบแล้วนะโยมว่างั้น <laughs> หลวงพ่อจัดที่เจ็ดหนึ่งนะ อ่าจัดที่เจ็ดหนึ่งนะหลวงพ่อจัดไว้แล้วที่เจ็ดหนึ่ง หลวงพ่อบอกว่ามาได้บนล่างนะวิ่งเจ็ดหกกับเจ็ดนี่นะ สี่ห้าหกเจ็ด อ่ะ หลวงพ่อจับตัวนี้นะเจ็ดหนึ่งมาแรงหลวงพ่อว่ามาแรง อ่า ก็หกหนึ่งนะแล้วก็หกสาม แล้วก็เจ็ดสามนะ สอง กี่ชุดแล้วเนี่ยหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งหกสามเจ็ดสาม อ่ะกลับได้นะ ถ้ากลับก็เป็นหกหนึ่งหนึ่งหกนะ แล้วก็เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดนะ กลับให้พร้อมสี่ตัว นะหลวงพ่อบอกว่าชอบ แถวแถวนี้ละโยมนะหนึ่งหกหกหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งนี่แหละว่าอย่างนั้น ให้พอๆกันนะกำลัง มาแรงพอๆกัน อ้าวหกกับเจ็ดตัวไหนแรง หลวงพ่อบอกว่าพอๆกันว่างั้น ตัวประกบคู่มันก็คือศูนย์หนึ่งสองสามนะครับผม ก็จับใส่กันลองดูนะว่าตัวไหนจะมาตัวไหน นะครับผม นี่เป็นเลขหลวงพ่อเก้าชุดบนนะ สี่เจ็ดศูนย์สาม มาได้เหมือนกันนะเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสามนะ ถ้าหลักเจ็ดมานะเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามมาก็อย่าทิ้งนะ เจ็ดก็แรงนะ หนึ่งก็แรง หลวงพ่อจัดให้น้อยชุดนะงวดนี้ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดหนึ่งเจ็ดสามนะ มันมันมันแซงกันอยู่หลวงพ่อว่า เจ็ดหนึ่งก็มาได้หกหนึ่งก็มาได้หกสามก็มาได้เจ็ดสามก็มาได้อะ ว่าไปตาม เดี๋ยวแต่ท่านจะชื่นชอบนะชอบตัวไหนก็จัดตัวนั้นนะ อ้าว มาได้เหมือนกันนะหวยเอ็นสามนะ เจ็ดสามห้าเห็นไหมเจ็ดพันแปดร้อยเจ็ดสิบเก้าใบ เจ็ดพันแปดร้อยเจ็ดสิบเก้าใบนะ อ่าอีกสองสามวันถ้ามาแรงคงจะเป็นกระแสหมื่นนะ ก็ อาจจะจับห้ามาใส่หลักร้อยก็ได้นะ ห้าเจ็ดสามห้าสามเจ็ดได้ทั้งนั้นนะครับผม แต่สำหรับหกสามไม่มีนะไม่เห็น อ่ะนอกจากนั้นกระแสแรงนะเจ็ดแปดเก้ายังยืนลำดับที่สามอยู่แต่ก่อนมาที่หนึ่งนะ หนึ่ง หนึ่งสี่เจ็ดศูนย์ใบนะ หกเจ็ดสองแปดสองเจ็ด สองแปดเจ็ดแปดสองเจ็ด หกเจ็ดสอง ก็ขยับขึ้นอันดับที่พันเหมือนกันนะจากเจ็ดร้อย อันดับที่หนึ่งหนึ่งสอง มาที่อันดับที่ห้าหายเลยนะ มีห้าหนึ่งเก้านะอันดับที่สี่ ถูกเบียดมาเป็นอันดับที่เจ็ดแล้วนะแต่ยังขึ้นพันอยู่นะ นี่เห็นไหมห้าหนึ่งเก้าขึ้นพันอยู่ อ่ะระวังตัวมาอันดับหนึ่งแล้วกันนะแรงนะ ถ้าไม่มีตัวไหนชอบก็เอาตัวอันดับหนึ่งแล้วกันนะเจ็ดสามห้า หรือเจ็ดสามหกขึ้นไปหน่อยหนึ่งก็ยังดีนะ ขึ้นไปหน่อยหนึ่งเจ็ดสามหกเจ็ดหกสามเนี่ยเข้าเลขหลวงพ่อพอดีนะ อ่ะหมดเวลาอำลาพาจากนะครับผม วันนี้อากาศก็แจ่มใสดีนะตอนเย็นๆแดดตากผ้าอ้อม ไม่มีลมนะ พัดลมสงบนิ่งนะ ลมไม่มีเลย อ่ะ หมดเวลาครับผมอำลาพาจากเท่านี้นะ จัดซื้อจัดหาลอตเตอรี่กันนะครับผมไปแล้วไปแล้วไปแล้ว